สวัสดีครับ วันนี้พามาชมระบบ Hybrid On Off Grid นะครับ ตัวนี้เป็น ให้ให้ดู ชุดโครงติดแผงก่อนนะครับ เซตนี้คือหลังคาบ้านพื้นที่มันไม่ได้นะครับ มีต้นไม้เยอะนะครับ ลูกค้าก็เลย ให้เรามาติดทำโครงตั้งพื้นข้างล่างนะครับ เป็นแผง LONGi ห้าร้อยเจ็ดสิบนะครับ mono half cell ยี่สิบสี่แผงนะครับ อันนี้เป็นตู้ครับตู้เบเกอร์นะครับ คือทำทำแยกไว้ไว้ไว้ที่ใต้แผงชุดหนึ่งนะครับ ทำเป็นสาม string นะครับ แล้วก็ลากยิงเข้าที่ตัวบ้านนะครับ โครงประมาณนี้นะครับ ยี่สิบสี่แผงนะครับ เดี๋ยวไปดูระบบข้างในกันนะครับ ครับ เซตนี้เป็นเป็นงานติดตั้งนะครับ แบตเตอรี่เป็น สามสิบ กิโลวัตต์นะครับ ลูกละ สิบห้า กิโลนะครับ อันนี้คือ sync กับ on grid ด้วยนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยคือทั้งหลังเนี่ยคือใช้ จากไฟภาค backup ทั้งหมดเลยนะครับ คือปัญหาคือไฟเขาตกนะครับ ไฟเขาตกไฟมันไม่นิ่งนะครับ ก็เลยเขาใช้ไฟจากฝั่ง output ของอินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์เลยนะครับ อันนี้เป็นตู้ main นะครับ ตู้ main ที่เรา tap ไฟออกมานะครับ อันนี้จะเป็นตู้ย่อย ซึ่งในบ้านนี้ก็จะมีตู้ย่อยอยู่ประมาณ สี่ห้า ใบนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นตัว grid นะครับชุด อาร์ ซี วี โอ นะครับที่ที่ลิงก์จากการไฟฟ้าเข้ามาที่ตัวฝั่ง grid ของอินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นภาค output นะครับ backup load นะครับ ที่ออกจากไอตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น พี วี ครับ มีสาม string นะครับ อันนี้ยังติดสติกเกอร์ไม่หมดนะครับ อันนี้จะอ่านี้เป็นชุดเบเกอร์กับ surge นะครับ ใช้ของ FiiO นะครับสาม string เหมือนกันนะครับ ตัวข้างบนตัวนี้จะเป็นตัว เอ ที เอส เอ ที เอส ตัวนี้ไม่ ใช้สลับ ในกรณีที่สมมติว่าอินเวอร์เตอร์มีปัญหานะครับ สมมติอินเวอร์เตอร์พังเขาถอดไปซ่อมนะครับ เอ ที เอส จะสลับมาใช้ไฟฟ้าแทนระบบก็ทำงานต่อเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอการทำงานนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ อันนี้เป็นพวก ซี ที นะครับ อันนี้เป็นสาย พี วี แล้วก็มีสาย Input Output ฝั่ง จากไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับ พื้นที่คับแคบหน่อยนะครับ เพราะว่า มันจำกัดด้วยพื้นที่ที่จะติดตั้งด้วยนะครับ แบตเตอรี่ลูกหนึ่งแล้วแบตเตอรี่สองลูกนะครับ เราใช้ขนานกัน นะครับ ขนาน ขนานแบตเตอรี่กันนะครับ แบตเตอรี่เป็นของ Maxsky ลูกละ สิบห้า กิโลวัตต์นะครับ ก็คือแบตเตอรี่ สามร้อย แอมป์นั่นแหละนะครับ ห้าสิบเอ็ดจุดสอง โวลต์นะครับ อันนี้ก็เป็นสายที่เราลิงก์กับตัวแบตเตอรี่เข้าตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ อันนี้เป็นหน้าจอของแบตเตอรี่นะครับ อันนี้โวลต์โวลต์แบตประมาณนี้นะครับ อ่าเซตนี้ก็ backup ทั้งหลัง ไม่ใช่ backup ทั้งหลังคือมองง่ายๆเหมือนเป็นเป็นเป็น off grid เลยนะครับคือใช้ off grid ทั้งหลังเลยนะครับ เอาไฟจากภาค output backup ไปจ่ายโหลดทั้งบ้านเลยนะครับ เป็นแอร์พัดลมทีวีตู้เย็นพวกนี้ก็คือจากนี่ทั้งหมดเลยนะครับ คือแทบไม่ใช้ grid เลยนะครับ แทบไม่ใช้ไฟฟ้าเลยนะครับ ไฟฟ้าไม่เอามาชาร์จด้วยนะครับ คือใช้แผงชาร์จอย่างเดียวแล้วก็ดึงแบตเตอรี่ แล้วก็กับไฟฟ้า ในกรณีที่แบตเตอรี่มันต่ำจริงๆนะครับ ถึงจะใช้งานนะครับ ระบบติดตั้งก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้บ้านลูกค้า งานติดตั้งอยู่ที่อำเภอแก้งคร้อชัยภูมินะครับอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิเซตนี้คือเราขอขนาน กับการไฟฟ้าด้วยนะครับ ถ้าท่านใดกำลังมองหาดู ดูดูอยู่หรือว่าสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ทางเรา มีบริการรับติดตั้งหรือจะซื้อไปติดตั้งเองเราก็มีนะครับทั้งแบตเตอรี่อินเวอร์เตอร์มีจำหน่ายนะครับ อะไหล่โซลาร์เซลล์ถ้าที่ที่ทางทางร้านเราก็มีนะครับ คลิปนี้คงประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ